สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainnie Chanel ค่ะ รายงานข่าวประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2564 อย่าลืมเช็คสิทธิ์สำหรับใครที่ลงทะเบียนมิสทีนสู้โควิดไว้ เพื่อรับเงิน 1,000 บาท หลังจากโครงการมิสทีนสู้โควิด ได้ปิดการลงทะเบียนผ่าน www.misteensuucovid.com ไปตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2564 ความคืบหน้าล่าสุดของโครงการนี้ในวันที่ 19 สิงหาคม 2564 เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มมีการประกาศรายชื่อบุคคลที่ได้รับการพิจารณาครั้งที่ 1 และหลังจากนั้นในวันที่ 23 สิงหาคม 2564 เวลา 12 นาฬิกาจะประกาศรายชื่อเป็นครั้งที่ 2 สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนไว้สามารถตรวจสอบรายชื่อผลการพิจารณา เพื่อขอรับเงินทุนช่วยเหลือครอบครัวละ 1,000 บาท และกล่องสินค้ามิสทีนเพื่อดำรงชีพ มูลค่า 1,000 บาท รวมมูลค่าการช่วยเหลือต่อครอบครัวจำนวน 2,000 บาท ทั้งนี้สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์มิสทีนสู้โควิดสำหรับโครงการมิสทีนสู้โควิด เกิดขึ้นจากเครื่องสำอางมิสทีนและมูลนิธิดร.อมรเทพ ดีโรจน์วงศ์ต้องการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยจากจุดเริ่มต้นที่เตรียมเงินทุนจำนวน 4 ล้านบาท แต่หลังจากเปิดลงทะเบียนวันแรกและมีประชาชนแห่เข้ามาลงทะเบียนมากมายจนระบบล่ม ทำให้ทางมิสทีนตัดสินใจเพิ่มทุนเป็น 10 ล้านบาท ทั้งนี้ทุนมิสทีนสู้โควิดรวมมูลค่า 10 ล้านบาท จะมอบให้ครอบครัวละ 1 ทุน ทั้งหมด 5,000 ทุน ขอสงวนสิทธิ์สำหรับที่อยู่และนามสกุลเดียวกัน โดยแต่ละทุนประกอบด้วยเงินสดจำนวน 1,000 บาท และกล่องสินค้ามิสทีนเพื่อดำรงชีพมูลค่า 1,000 บาทสำหรับเงื่อนไขการลงทะเบียนของโครงการมิสทีนสู้โควิด เงื่อนไขประการแรกคือ เปิดลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เงื่อนไขที่ 2 ผู้ที่ได้รับทุนจำนวน 5,000 ทุน จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนมีชื่อที่อยู่เป็นชื่อเดียวกันกับชื่อบัญชีธนาคาร เงื่อนไขที่ 3 ผู้ยื่นความจำนงขอรับทุนต้องระบุผลกระทบที่ได้รับจากสถานการณ์โควิด -19 เพื่อเป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณามอบทุน หลักเกณฑ์การพิจารณาของคณะกรรมการจะพิจารณาจากรายละเอียดของผลกระทบที่ผู้ลงทะเบียนแจ้งเข้ามาที่เว็บไซต์มิสทีนสู้โควิดเท่านั้น โดยเน้นหลักการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนมากที่สุด ซึ่งการพิจารณามอบทุนให้สิทธิ์การรับทุน 1 ครัวเรือนต่อ 1 ทุน และการพิจารณาของคณะกรรมการมูลนิธิถือเป็นที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Rainnie Chanel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ